อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tip Story ค่ะ อืม อะไรจ้า Good morning อยู่มาได้ไงอ่ะ หืม ว่าไง ว่าไงจ้าจะไปไหนมาดื่มน้ำน่ะเขาลงมาในแก้วน้ำน่ะ หน้าแล้ง อืม อืม นี่ ดูสิจ๊ะ หายไปตั้งนาน อืม ออกมาหาน้ำดื่มเหรอจ๊ะเนี่ยจะเลี้ยงน้ำไว้ เลี้ยงน้ำไว้ แอบมาหาน้ำดื่มมากินใบตำลึงเขานี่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 เห็นไหม ใบตำลึงที่อยู่บนขอบแก้วน้ำมันขึ้นอยู่ในเนี้ย กระถางเพาะชำกวักมรกตเนี่ย เป็นโขดกระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักเชียว ทิ้งไปนะจ๊ะ ดูแล้วมันไม่ใช่ต้นพริกหรอกอันเนี้ย วัชพืช เหมือนผักโขมเลยอะแต่เราไม่เอาไว้ละ อันนี้เป็นกวักมรกต ต้นเล็กๆ เขามี นี่ก็ต้นอะไรไม่รู้แต่อันนี้ชัวร์เลยมะเขือเทศ เนี่ยมะเขือเทศ ใบเขาจะหยักแบบนี้มะเขือเทศ ต้นพริกเขาชอบน้ำมาก เนี่ยเห็นไหมรอ รอมาถามเพื่อนเนี่ยว่าต้นดอกอะไรต้นอะไรที่ คนแก่เขามัด ขาย กำละห้าบาทอ่ะ มัดผักรวมหลายๆอย่างมีใบชะพูแล้วก็มียอดอันเนี้ย เอามาแกงอ่อมอ่ะ มีผักอยู่สี่ห้าอย่างเลย กำละห้าบาทเอง พอเราเด็ดยอดเด็ดใบไปแกงแล้วก็เอาก้านมาจิ้มเนี่ยเขาโตเนี่ย แล้วดอกเขาจะเป็น กลมๆเล็กๆเป็นพุ่มแบบเนี้ยสีเหลืองนะ สีเหลืองอ่ะเอามาแกงกินได้อ่ะ แกงอ่อม เนี่ย ไม่รู้ว่าผักอะไร เพื่อนท่านใดรู้ช่วยบอกหน่อยนะคะ ไม่รู้จักชื่อค่ะ แต่ชอบกิน ผักบ้านๆเราเอามาแกงป่าแกงอ่อม อืม นี่ค่ะ มะเขือ เราต้องปลูกแบบนี้ อยู่ในถุงแล้วก็โรยยาเส้นด้วย ไม่งั้นเพี้ยแป้งชอบมากเลยมะเขือเนี่ย มะเขือ มะเขือ มะเขือแกง มะเขืออ่อน มะเขือเปราะนะ เนี่ยอยากรู้เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยนะจ๊ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย แกงอ่อมแซ่บหลาย หูช้างด่างยักษ์ นี่ พึ่งแตกยอด ไปหนึ่งใบนะ ยอดใหม่ก็ไล่ตามมาเลยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย ต้องมี อันนี้อารักขาไว้ ยาสูบค่ะยาสูบ ทูแบคโค เห็นไหม อันนี้ก็ที่เราป้ายปูนไว้ เขาก็จะเหี่ยวแห้งไปแบบนี้เห็นไหม ปูนที่เราป้ายมันจะปิดสนิทเลย มันจะแห้งแบบนี้เราก็ลอกได้ เห็นไหมคะ จะแห้ง อืม อืม แห้งไปเลยค่ะ มันโดยไม่เน่า แห้งแล้วก็เหี่ยวไป อันนี้จนเราลอกได้ละ เราก็ลอก จะมีปมรากด้วย มียอดใหม่ด้วย แล้วเราก็รดน้ำให้เขา ลอกใบออกให้หมด แล้วก็ปิดไว้ อืม เขาชอบน้ำนะจ๊ะ นี่ค่ะ หน้าแล้งฝนไม่ตก แช่น้ำบ้าง แช่ในกระมัง รับสารอาหารแล้วก็ แช่น้ำใน จานรอง ให้เขาได้อยู่กับน้ำบ้าง แล้วก็แขวนบ้างเป็นบางครั้ง เขาก็แตกยอดใหม่เลยค่ะ เพราะบางทีเราลดน้ำผ่านเขาอะ เขาไม่ทันได้ดูดซึมหรอกค่ะ พืชนะคะ คนยังราดน้ำผ่าน คนยังกินได้ไม่กี่อึกเลย นะคะ แช่เขาไว้บ้าง น้ำสารอาหาร เขาก็จะแจก ยอดแตกพุ่มมาให้เรา อรุณสวัสดิ์วันใหม่นะจ๊ะ วาสนาอธิษฐาน มีต้นเฟิร์น เขาติดมากับดินหรือว่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เขาขึ้นอยู่ในกระถางว่างเปล่า แล้วก็ยังมาขึ้นในกระถาง วาสนาด้วย ก็เลย เลี้ยงเข้าไป เดิมทีเขาก็ขึ้นตามข้างซอกกำแพง ซอกกำแพงอยู่ใกล้กำแพง ไอเย็นจากกำแพง เราก็เลยไม่ย้ายเขาให้เขาอยู่ตรงนี้ ขึ้นมากับซอกกำแพง ต่อมาก็มาขึ้นในกระถาง อยู่ด้วยกัน พึ่งพาอาศัยอิงอาศัยกันนะคะ